ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านเดี่ยวที่อยู่สบาย ทำเลดี และราคาไม่แรง บ้านในโครงการศุภาลัยการ์เด้นวิลล์อาจจะเป็นบ้านในฝันที่คุณกำลังมองหาอยู่ก็ได้ค่ะ หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวค่ะ อายุบ้านเนี่ยเพียงแค่ 5 ปีเท่านั้นนะคะ ตั้งอยู่บนถนนรังสิตนครนายกนะคะ หลังนี้ไม่ต้องเข้าคลองนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวแบรนด์คุณภาพนะคะทำเลดี โครงการดี สภาพแวดล้อมน่าอยู่ ภายในโครงการเงียบสงบแต่อยู่ใกล้ๆเมืองนะคะ หลังนี้อยู่ใกล้ๆฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยู่ใกล้ๆโรงเรียนอินเตอร์โชคชัย อยู่ใกล้ๆกับมหาลัยนอร์ทกรุงเทพด้วยนะคะ เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วสิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันเลยค่ะสำหรับหลังนี้นะคะ หลังนี้นะคะสามารถจอดรถในบ้านได้ 2 คันนะคะ พื้นที่เนี่ยอยู่ที่ 55.7 ตารางวากันเลยทีเดียว บ้านเป็นทิศเหนือนะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 180 ตารางเมตรเลยค่ะ หลังนี้รีโนเวทให้แล้วพร้อมเข้าอยู่ค่ะทุกคนค่ะ มีพื้นที่รอบบ้านเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบปลูกต้นไม้นะคะ หลังนี้มินแนะนำเลย มาดูด้านในกันบ้างค่ะ ภายนอกว่าสวยแล้วภายในสวยยิ่งกว่าค่ะสำหรับหลังนี้นะคะ ภายในใช้โทนสีสว่างนะคะ ภายในบ้านเนี่ยร่มเย็นน่าอยู่มากๆเลยค่ะทุกคน บ้านหลังนี้นะคะฟรีเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะคะ ภายในบ้านนะคะ ติดตั้งผ้าม่านเอาไว้ให้แล้วทั้งหลังเลยนะคะ ฟรีชุดโต๊ะทานอาหารไปให้เลยนะคะ 1 ชุดนะคะ ฟรีแอร์ให้คุณลูกค้าไปเลยค่ะ 3 ตัวฉ่ำๆไปเลยค่ะ ทั้งสวยทั้งคุ้มค่าขนาดนี้มาเอาหลังนี้ไปเลยค่ะ ไปดูห้องครัวกันบ้างค่ะ ห้องครัวนะคะ built-in เอาไว้ให้แล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลย เอาจริง ๆนะคะ ทุกวันนี้บ้านมือสองเนี่ยมีเยอะมากๆนะคะ แต่จะถามว่าบ้านมือสองที่มีทั้งคุณภาพดี และอายุบ้านเพียงแค่เท่านี้เหมือนทุกคนได้บ้านมือหนึ่งไปเลย หลังนี้นะคะมินรับรองเลยค่ะว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลังแน่นอนค่ะ เหมือนได้บ้านมือหนึ่งไปเลยค่ะสำหรับหลังนี้นะคะ ด้านบนนะคะจะมีห้องนอนอีก 3 ห้องนะคะ ห้องนอนก็จะมีผ้าม่านมีเหล็กดัดมุ้งลวดมีหน้าต่างเอาไว้ให้แล้วนะคะ ไปดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ ห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะมีระเบียงออกไปหน้าบ้านด้วยนะคะ อย่างที่มิ้นบอกไปว่าบ้านเราเป็นทิศเหนือนะคะ หลังนี้ก็จะไม่ร้อนเลยค่ะ ผ้าม่านมีให้แล้วนะคะ ภายในห้องนอนใหญ่นะคะ จะมีห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ภายในห้องนอนด้วยนะคะ หลังนี้นะคะจะมีห้องน้ำทั้งหมด 3 ห้องนะคะ บ้านเนี่ยราคาอยู่ที่ 4 ล้านนิดๆเท่านั้นค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถโทรหามินได้เลยนะ นัดชมบ้านได้ทุกวันนะคะ บ้านเดี่ยวราคาดีโครงการดีใครอยากได้หลังนี้ทักหามินได้เลยนะคะ